เจออุบัติเหตุด้านหน้านะคะ ใครรถล้มนะ
มือเป็นยังเอา
อ๋อ น้องผู้หญิง
เออเป็นอย่างไรวะล่ะครับ อ่า ส้นเด็กครับหรือจังไหน
อ๋อ ชนกันกับยาย ยายมาซาเล้งหรือเป้ล่า
โอ ยายแล้ว
ยายเราซาเล้ง
แล้วบ่มือ
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เรามี mission ภารกิจใหม่ก็คือ เหมือนพ่อเอ๋ได้มีโอกาสได้ขี่รถเข้ามาในหมู่บ้าน อ่า หมู่บ้านอะไรนะ
ทำมันยังบ่ลืมเลย
บ้าน <laughs> ลืมหอดซื้อหมู่บ้านนะคะ
เกือบยี่สิบปีเนาะบ่ได้มา
ก็คือ ยี่สิบ ปีพี่เอ๋ไม่ได้มาหมู่บ้านนี้นานมากแล้ว เป็นหมู่บ้านที่พี่เอ๋เคยอยู่ตอนเด็กๆอยู่อำเภอ
บ่ได้เคยอยู่หมู่
อำเภอวาปี จังหวัดมหาสารคามนะคะ ก็เหมือนประมาณว่า
ถนนก็ขี่ได้อยู่
พยายามที่จะนึกให้ได้ว่าบ้านเพื่อนเก่าของตัวเองเนี่ยอยู่หลังไหน สุดท้ายก็จำไม่ได้นะคะ <laughs> ก็ไม่ได้เจอเพื่อนเก่า
อืมถนนงาม
ขี่วนหลายรอบมากเลยนะคะ ทุกคน
จริง
ก็เดี๋ยวจะพาไป อ่า โอ้ถนน ถนนมันไม่ค่อยดีนะคะ ทุกคน จะพาทุกคนไปดูเขื่อนชลประทานที่ ที่ที่พี่เอ๋เคยมาเล่นตอนเด็กๆใช่ไหม
อืม
อืม ย้อนย้อนวัยความทรงจำดีๆหน่อยตอนเด็กๆพี่เอ๋เคยมานั่งเล่นมาอะไรแถวนี้นะคะ
อ๋ออยู่นี่ก็มีกูแต่ไม่เคยได้ยังไง
โอ้โห ถนนค่ะทุกคน พยายามขับช้าแล้วนะ นี่ ตรงนี้ใช่ไหมพี่เอ๋
อืม
นี่แหละค่ะ รำลึกรำลึกอดีต รำลึกอดีตของพ่อเอ๋นะคะ อืม
บรรยากาศดี
บรรยากาศดีถ้าถ้าถ้าน้ำหลายๆนี่คือสิแบบม่วนเนาะ ผู้บ่าวผู้สาวผู้สาวสำน้อยมาก โอ้ ดีอ่ะ มัน feel feel คล้ายๆกับแก่งเลิงจานที่เมืองสารคามเลยดิทุกคน
เนี่ยน้ำสีหล่น
อืม
ที่เหยียบแก้วเสียปลากลาย
โอ้ พี่เอมันลงได้ไหม
ลงไหนกันเนาะ
ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นทางชันลงมานะคะ ไว้สำหรับเวลาน้ำมันล้นขึ้นมาเนี่ย ถนนที่เรา ขี่อยู่ตรงเนี้ย คือน้ำมันจะแบบ ท่วมแบบหมดเลยนะคะ มันก็จะได้ feel แบบน้ำหลากเนาะ คุณตา ที่นี่เขา ผู้เฒ่าผู้แก่คนคนในชุมชนแถวนี้ก็จะไม่นิยมมาหาปลาที่นี่นะคะ โอ้ดูทางนี้ชันขึ้นอีกแล้ว ฟึบฝุ่นนะโอ้โห
เล็กน้อยมาเล่น
โอ้มีคนคนมาเยอะอยู่นั่นนี่ เมืองคนไม้หลายอยู่
มึงมึงตัวอยู่ข้างอยู่เห็นมีตัวนี้ไงบ่หรอ
ป้าด
เนี่ยเขาไปตัดด้วยเนี่ย
ต้นยูคา ต้นยูคาลิปตัสนะคะ
เออคนโอบคนแล้ว
โอ้มันมันน่าจะหลายปีมากแล้วใช่ไหมพี่เอ
โอ้หลายแล้วพี่เขาก็เขียน
ตั้งตั้งแต่ พี่เอก็สี่สิบแล้วเนาะแล้วห้าสิบห้าสิบได้ไหมหก
โอ้จักปีเด็กสนิน้อยพุ่นแล้วถ้า
หกสิบห้าสิบปี
เขามาปลูก ว่าปัดหอดไปเลยแล้วตอนตอนตอนตะกี้มันต้นหน่อยอยู่ตอนพี่เขาก็จะเอามามาปลูกมัน
อ๋อ
นี่ต้นบักใหญ่เลย
มันก็ดีได้เนาะที่แบบว่าเขาเขายังแบบอนุรักษ์ไว้เขาบ่ตัดนะ
เขาไม่ให้ตัดแล้ว
เขาไม่ให้ตัด อันนี้อีกไกลไหมพี่เอทางที่ไปข้างหน้า
ไกลอยู่
อืม
อ๋อทั้งคุณ
ถ้าถ้าสมมุติว่าข้าเจ้าแบบมาทำเป็นแพพี่เอทำเป็นแพเป็นร้านอาหารมันจะมีคนมาไหม เหมือนโคกก่ออ่ะมันจะมีคนมาไหม
มีคำว่าเขาไหวเห็ดมั้ง
แต่เขาเขาน่าจะไม่อนุญาตให้ทำเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะทำให้ ระบบธรรมชาติมันมันถูกทำลายไปนะคะ คงไว้แบบนี้ดีแล้วให้ชาวบ้านคนในชุมชนได้แบบมาหาปูหาปลา โอ้บรรยากาศดีด้วยล่ะ
ดีแล้วเนาะ
มีเรื่องราวดีๆในอดีตอะไรมาเล่าให้ฟังไหมพ่อเอ๋
สุดยอดแล้วผู้สาวหลาย
สุดยอดเลยจำไม่ได้ผู้สาวหลาย
ผู้สาวหลายผู้สาวติดทำยัง
เป๋เป๋บอกว่าสมัยหนุ่มๆพ่อเอ๋เนี่ยแบบผอมๆหล่อมากเลยคนคนในโรงเรียนวาปีนี่คือแบบกรี๊ดกราดกันเลยทีเดียวมีแต่สาวมารุมใช่ไหม
สุดยอด สุดยอดเลย
แล้วตอนนี้ล่ะตอนนี้หล่อไหม
ตอนนี้ก็น่ารัก
ตอนนี้น่ารัก
จำม่ำ
จำมั่มตุ้ยนุ้ยเออ ก็
หล่อคนละแบบ
แล้วแล้วแล้วมีอะไรอีกนอกจากมาจีบสาวที่ที่ที่นี่
มีแต่ผู้สาวมาจีบไม่ได้จีบสาวเพื่อน
เออมีแต่สาวมาจีบ <laughs> พาไม่ได้จีบสาวสักคนนะคะมีแต่ผู้สาวมาจีบ
พามพาม เวิร์นซึมไปแล้วลูกสาว ซึมแล้ว
อันนี้เราจะขี่ไปไหนกัน
ไม่ได้เรียกกลับมั้ง เดี๋ยวโค้งนี่ก็ได้
แล้วถ้าถ้าทะลุถ้าทะลุไปข้างหน้ามันจะไปที่ไหนทีนี้
ไปบ้านเยี่ยมมูนี่
ไม่ถ้าไฟถ้าเราไปฝั่งทางซ้ายล่ะ
เข้าบ้านยิ่งปันหน่อยหัว
มันจะทะลุออกวาปีเหมือนเดิมใช่ไหม
แม่
งั้นเราก็ไปข้างหน้าเลยก็ได้ ก็คือเราไม่ได้ตั้งใจมาที่นี่นะคะทุกคนแต่ว่ามันเป็นทางผ่านเนาะพี่เอกก็เลยแบบเอ้ยนึกขึ้นได้ไหนๆก็มาที่นี่แล้วก็ถือโอกาสแวะมาที่แบบเขื่อนชลประทานขนาดเล็กของวาปีหน่อยแบบเออรำลึกถึงความหลังหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็มีเรื่องราวดีๆความทรงจำดีๆของพ่อเอ๋ในวัยหนุ่มๆนะคะ ก็จะเดี๋ยวถ้า research ภาพมาให้ดูได้เดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่ายภาพ research ตอนพี่ตอนพ่อเอ๋หนุ่มๆมาให้ทุกคนดูนะคะว่าจะหล่อขนาดไหนนะคะ เอ่อจะหล่อเหมือนอย่างที่พูดไปหรือเปล่าเนาะ ใช่ไหม
สุดยอด
สุดยอด
บ่มีคำบรรยาย
เอาอย่างนี้คำบรรยายมา
นี่ดี เบิดเมืองมัน
เบิดเมืองอยู่นี่คนเดียว ตอนนี้นะคะ น้องPerPreamก็เริ่มไม่ไหวแล้ว ก็จะได้กินนมนอนแล้วนะคะ ทุกคน
เหงาแล้ว
ก็เดี๋ยวยังไงถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ หรืออยากให้พวกเราทำอะไรหรือว่ามีไอเดียดีๆอะไรมา อยากให้พวกเรานำเสนอเนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์
ใช่ คนหลังน้ำอ๋อ
ก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมิวแล้วก็พ่อเอ๋แล้วก็น้องPerPreamในการทำคลิปต่อไปนะคะ ทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย